สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่หักแพงกันเบิดสุผู้สู่คนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็พบกับ YouTube สาวแรมเซโนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้สาวแรมอยู่ที่เมืองวีระบุรีเนาะพ่อแม่พี่น้องแขวงสะหวันนะเขตเนาะเพิ่นมากะเกียมเพื่อสิมาตั้งกองบุญเฮ็ดบุญมาแจกข้าวปู่หรือว่ามาทำบุญให้ปู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาไว้หาเบิ่งคำชมกันเลย ลินรถบ่ลูกตาตาลินรถบ่ อ้าวพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะ
มาไม่เห็นเลย
สาวแรมพาลูกมาบ้านพ่อเฒ่าสิตาพ่อแม่พี่น้อง อ่าเพิ่นลิ้นอยู่เนาะ ลินรถพี่น้อง ตา มาเด้อลูก จึ้มตา น่าลิ้นรถแล้ว <laughs> เจ้าจึม เป็ดไก่เป็ดไก่กับกาบ โอ้มังลินรถนะ
มันปูนเป็นผักแต่มันปูน
<laughs>
เมื่อกี้โชว์ขึ้นไม่ได้หรอ
ว้าวนี่ <laughs> ยี่รถดัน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  อ้าวมื้อนี้ อ้าวพ่อแม่พี่น้องเนาะมาอยู่กับป้ากับอากับอาวอาพ่อแม่พี่น้องกับลูกกับหลานพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะเพิ่นกินตำบักหุ่งพ่อแม่พี่น้องกินตำบักหุ่งอยู่ซุมกันอยู่นี่เนาะ <laughs> สแลมกะลินกับลูกซิต้าพ่อแม่พี่น้องเนาะ น่ามาดิท้องดินหวาน นี่กับดาน
โอ้ย
เยี่ยม
นั่งอ้อยก็มีง่าย
จืดจืด <laughs> อยู่กับญาติพ่อแม่พี่น้องเนาะ
มากเลยมายากอะไรนะฮะเรียนหน้าดู
เต็มกะลางเนาะ มานั่งหลินอยู่กะลาง เนาะ นี่นะ
หน้าตานั้นลงไปสุดท้ายพอดีเออ
อยู่ผู้คนอยู่ไสหันปะ
เขามามา พวกพวกกิจกรรมเขาเด้ว่าอันแบบมันว่า
กสิกรรม
แบบได้แมงไม้แมงเหลืออะไรแบบเป็นตาซอยเหลือก็แบบเขาจะซอยเหลือเด้
เออ เออ
หาแมงไม้แมงเหลือ
ว่า
ซื้อถุงซื้อเหลือมาเฮิรนแล้ว
เออ
เขาถามคนเสียหายได้นะเลอฮะก็เว้า เสียหายแมงไม้มันเน่าแบบมาโง่แล้วแบบ
ยังไม่กัด เนาะ
มันเน่า
เออ ปลูกง่ายบ่ป้าหมูนี่ปลูกง่ายอยู่บ่ เออ
ง่ายอยู่
ว่า
แมงไม้เลี้ยงมันง่าย
<laughs> เนาะ
เอ้ย
น่ะอีกว่านะ <laughs> แซ่บบ่เด้อพี่น้อย <laughs>
ลูกมือนั้นเอาไปป้าเชื่อวะ
โอ้เป็ดหลายลีเป็ดนี่
บ่ต้ม
หลายแท้ตาเป็ดพอชิตานี่เนาะ เอาเป็ดเป่ากีตาร์ลายแท้นี่ ตะเลยต้าซี่ดูต้า นี่ก็เป็ด นี่ก็เป็ดไป
ที่มันเป็นไก่มันยังยาก
ไปแล้ว เนาะ มีตัวใหญ่ๆพอ อันนี้เนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้สาวแรมก็อยู่ที่บ้านพระธาตุนางลาวพ่อพี่น้องเนาะ มาฮอดเว้นนี้มื้อนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องเนาะ หากะมาฮอดมาถึงเนาะ ได้ สามสี่ ชั่วโมงแหละพ่อพี่น้องเนาะ <laughs> เป็นมื้อห่างหากะเกียมเนาะพ่อพี่น้องยังบ่แม่นมื้อแท้เนาะ ตอนนี้เนาะเอ้ย
ตัวไอ้ไปเงยเงย
ตาดินดอดปะตา
การใด
น้อยน้อยน้อย
นะเดี๋ยว
น้อยน้อยน้อย
ฟังฟัง
ตาอยู่ผู้เดียว มือแปะ
นี่น้ำขาวไปเทศ
แต่เห็นหมูมีหมูดิ ไปไปดินั่งดินั่ง
กินได้ไหมเดี๋ยวมือล้างนะ
ดินดินดินนั่น ชิดชิดชิดหยัดแก๊สบาดนี่ <laughs> อ๋อหยัดแก๊สแล้ว
ได้วันนี้
<laughs> หยัดแก๊สแล้ว ชิด
เพิ่มมันดิ้นเจตัวนี้อะครับเพิ่มมันดิ้นเจ
นั่น นั่นยิ้มเลย อ่ะ <laughs>
นี่ได้ตัวนี้ได้ไปเลย
นั่นนั่น
แล้วก็
เจ็ด
ไปดิ
มารินมาแล้วลูก นั่น <laughs> มุมเมา <laughs> มุมเมาอีกแล้วพอลงรุ่น ไปข้างหน้าลูก
มาเยตัวนี้ มาเยตัวนี้
ไปลินตัวอื่นลูก
นี่จักว่า จักว่า
ป้า จุ๊บ
ย่าแม่มือเป็นเด้อ
จุ๊บ ไปแล้ว จี้ อาจี้ว้ายมุมเมาแต่แท้หนากับวันนี้ มุมแล้ว
เอาเผ็ดเลาะก่อนเอาเผ็ดเลาะก่อน
นั่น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  ตั้งแต่งตั้งแต่ง ตะตั้งแต่งตั้งแต่งเออเฮ้ยมุมเมาเออเฮ้ย ปลาลงดินขี้ดินมื้อนี่ ปล่อยเลยนะตะ ปล่อยขี้ดินใหญ่ไว้เนาะ ดินเด้อดินขี้ดินเด้อ
เท่นมากหน่อยแพมมาเท่น
ดินเต็มที่เลยลูก
อันนี้อ้อยนี่
น่าจะขึ้นได้เอ้า มาวิธีขึ้น วิธีขึ้นเด้อบัดนี้ นั่น นั่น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  <laughs> นั่น แปลงรถแปลงรถ
ตุ๊กตา
<laughs> พามาเบิ่ง มาดินอยู่เฮือนอยู่ซ่านพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮือนพื้นบ้านพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เพราะมันนี่นั่ง
เบิ่งยอมเบิ่งนี่จะสร้างยานี่ที่
มาอยู่ผีมาอยู่ผี
จ้าเอ เฮ้อ
มาอยู่ผีมาอยู่ผี
<laughs> ไปลินน้ำบาคำพี่ไหมลูก นี่ลินบาคำพี่นี่เอาละ
ให้ตังค์เด้อ
นี่ลินนะคำพี่ไหมลูกวะนี่บาคำพี่นี่
ให้ตังค์เด้อ
บาคำพี่คนหล่อนี่ไง
นั่งลง
น่าคำพี่เอาลานนี่ นั่น
นอน
เบิ่งเบิ่ง กิ๊กกักกิ๊กกักกิ๊กกัก อ่าได้ของดินแล้วบ้าน น่ะ <laughs> เดี๋ยวดินขี้ดินมื้อนี้เปิดเพิ่นดินขี้ดิน ถ้าพ่อพี่น้องมื้อนี้สาวแรมก็อยู่บรรทัดนะพี่น้อง
นกแบบ
ธาตุนางลาวเนาะ
อายาเอาไม่เกิดว่ะเออว่ะ
มาลินมาเบิ่ง
เออ
จ้าพ่อพี่น้อง
เพราะมันดีน้ำเพราะมันดีน้ำนั่น
<laughs> มาเบิ่งเด็กน้อยย่างของดิน <laughs> บ่ไปเล่นนำอ้ายบ่บ่เล่นนำเขาบ่ <laughs> ยิ้มๆไปดิ <laughs> ผู้บ่าวบรรทัดได้นี่นะคะ <laughs> ธาตุนางลาวนี่
น้อย
ไปไปเอาไม้ถูกเอาไม้ถูกปะ
<laughs>
อยู่น้ำเดียวน่าจะได้โชคสามปีจะได้ออก
เออ
ไม่ได้วะ
ก็ตัวนี้เพื่อเก๋นะ
บ้างแขน
จ้าเอ นั่น นี่ พวกอ้ำ
เบิกทำไม
ว่าขี่รถจักรขี่รถจักรก็เป็นนะ
เขาเห็นตาบนะเขาเห็นแนวนี้เด้ เนาะ
ฮะ
เขาเห็นตาบไปเห็นแนวนี้เด้บ่
เออ เนาะหลายอีหลี
มาสวนมาสลี
เห็ดปวก จับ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 กับตกลมหงายเลย <laughs>
ย่าระบอย่า
ปาให้น้องชิต้าเล่นเนาะขี้ดินเบิดมือเลยมาเนี่ย
แม่เมื่อล้างลูกเด้อ
เอออย่าตักกัน ยิง เอาเอาเช็ด
<laughs>
โอ้
เล่นไล่รถบาดนี้ ชิต้าเล่นไล่รถแล้ว เป็ดกะหลายอีหลีเป็ดพ่อชิต้านี่ <laughs> ตาเป็ดพ่อมึงตา แกบแกบ <laughs>
ได้แล้วน้ำไหน
นั่น ไป ไล่รถ บ่เมื่อยบ่ตา บ่เมื่อยบ่ลูก น่ะหลัดทางนี้ค่ะนะรู้จัก ว้า
เอ้ย
อยู่แลนเลย ว้ายไอ้น้องก็อยู่แลนเลยอ้ายก็แลนนำหลัง คันตามอายุก็เพิ่นใหญ่กว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะผู้คำใหญ่กว่าชีตาเป็นน้องเนาะ แต่ว่าเป็นนามญาติเนาะนำพี่น้องนำญาติเนาะน้องชีตาจะเป็นนามอ้าย
นี่ตับมีร้านนี่ตับ
กินเลยลูกกินเลย อยากขึ้นนะ
เอาใส่ดูไป
กิน ให้ได้บัดนี้
แล้วนี่แบบ
เอาคืนดูลูกเอาคืนได้นะ
อย่าขึ้นขึ้นนะแม่อย่าขึ้นก็ขึ้นนะแม่
น่านตามาได้
ยืน
น่าน
ยืนดับนี่ก็ได้
แนวลิ้นคักว่ะ หมุนเลยลูกเย้ย
เหนียว
น่าน
เจ็บ
ฟ้าให้ลิ้นได้บัดนี้
เจ็บนี่ก็
อ้าวพบชีวิตอยู่ชนบทพ่อแม่พี่น้องอย่างนี้เนาะ อยู่ประธานนางลาวพ่อแม่พี่น้องเมืองมิลาบุรีเนาะแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮือนชานบ้านช่องเพิ่นก็ยังแบบโบราณก็มีพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ได้พ่อแม่พี่น้องเป็นเฮือนไม้พ่อแม่พี่น้องเนาะเฮือนไม้เสาใหญ่พ่อแม่พี่น้องไม้ชั้นดีได้พ่อแม่พี่น้อง ไม่ดูไม่อะไรเนาะ เป็ดบัดนี้ลูกชายนี่ปล่อยลิ้นเลย ได้ลูกเอ้ย นั่น นั่นนั่นนั่นไม่ใช่งานมาแต่ไสอันนี้ อ้ายผู้คำห้องอีกอีก เพิ่นหยอกกันไปเนาะ <laughs> คนดื้ออันนี้นะ <laughs> น่ะโอ้คนดื้อกันพ่อพี่น้อง
ฮะ เห็น
คนดื้อ <laughs> ผู้คำ ห้องอีกอีกอีก <laughs> อยากไปลิ้น อืมชีตาก็เฮ้ย
ดูก่อน
ตา <laughs> อยากไปลิ้นนำหมู่แล้วเพิ่นว่าน่ะอยากมีหมู่คือหยังนี่
เอาเอาแหงเท่านี้เลยเอาแข็งเท่านี้ละ
ตาเอ้ย
แข็งเท่านี้
นี่บาปาจนี่แล้วบาจนี่พาลิ้น บาจนี่อะไร <laughs> เอาผู้คำ ชีตา <laughs> เอ้ย เข้าใจกันแน่ <laughs> เฮ้ยเฮาจะนี่มาช่วยข่อยแน่มันนะ <laughs>
ขึ้นบอก ขึ้นได้บอก
ต้นไม่ดูลายพ่อพี่น้อง
หนักมันแข็งอยู่ดีอยู่
เพื่อนพอ
แข็งอะไร
อ้อมหัวเลยเนาะหัวพอเพื่อนพอทาชิตา
เทนจะขึ้นมาเทน ตกได้เลย
ไม่ดูลาย
ขึ้นกับขึ้นดีไหม
ปลูกเป็นหัวเลย อ้อมเลยพ่อพี่น้อง
แค่ที่มา
นี่ก็แม่นต้นไม่ดูลายเบิดเลยพ่อพี่น้อง อ้อมแคมหัวเนาะ
ขึ้นมาเท่น ขึ้นบอก มากี่กล่องอ่ะ
ขึ้นมาเทนขึ้นบ่ขึ้นน้ำเขาอ่ะ ขึ้นบ่
ข้างบ้านข้างข้างหน้าบ้านก็ต้นไม้ดูลายเต็มเลย ปลูกป่าไว้เนาะ นี่ก็คือเล้าข้าวพ่อแม่พี่น้อง เอ้ยเล้าข้าวตั้งแต่รุ่นโบราณพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะรุ่นพ่อแม่พู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เล้าข้าวเพิ่นนี่เนาะเวลาเปิดประตูเล้าเดือนสามเนาะเพิ่นเพลงสามค่ำพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็สิมา เฮ็ดนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดประตูเล้าข้าวพ่อแม่พี่น้อง บ่มีเท่าแต่ ข้าวอยู่เทิงพ่อแม่พี่น้องมีหมากอื้อเนาะ มีผักทองแล้วก็มีหมากแตงโมพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นเอา ไว้อยู่แถวนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง <laughs> แถวเล้าเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ ให้ดูลายเบิดเลยพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ หลังเรือนพ่อเฒ่าชีตาเนาะ <laughs> เล้าพ่อแม่พี่น้อง เล้าข้าว พาพ่อแม่พี่น้องมาหลิ้นเรือนหลิ้นซานพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดบุญแจกข้าวพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะ บุญแจกข้าวนำปู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แหน่พ่อแม่พี่น้องเรือนซานลานแป้นก็ได้เนาะ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องกำลังตั้งเนาะด้านหลังก็เป็นภูพ่อแม่พี่น้อง เป็นพระเป็นผาเนาะ มีแต่ผาแต่ภูนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ต้นนี้ก็ต้นไม้ดูลายอีกพ่อแม่พี่น้องนี่ก็เนาะ หลายต้นเลยพ่อแม่พี่น้องมันปลูกเป็นลักหัวเนาะอ้อมเรือนเลยเนาะ เนาะ เล้าข้าวพ่อแม่พี่น้อง เล้าข้าวอยู่เรือนมันจะมีอยู่สามเล้าพ่อแม่พี่น้อง ข้าวสามเล้าพ่อแม่พี่น้อง เป็นไม้เบิดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะ ไม้บ่อึดพ่อแม่พี่น้องแถวนี้เนาะไม้เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานถ้าเรือนไม้นี่พ่อแม่พี่น้อง ถ้าเป็นเรือนไม้นะ จะสิ จะบ่อันนั้นหลายพ่อแม่พี่น้องจะบ่ได้ใช้งบหลายพ่อแม่พี่น้องถ้าเรา สร้างเองเนาะเป็นสร้างเองเนาะ พอไม้อยู่พี่ค่ะ หลายพ่อแม่พี่น้องตามหัวไร่ไปนาเนาะ ตามหัวไร่ไปนาเพิ่นหลายเนาะ เป็นเลื่อยเอาพ่อแม่พี่น้องไม้เนาะ มีแต่ไม้ต้นใหญ่ๆพ่อแม่พี่น้องเนาะ เลื่อยลงมาต้นหนึ่งก็ ต้นสองต้นก็เฮ็ดแอ้มแล้วเรือนเนาะ อยู่เทิงนี่หมากโมพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นปลูกหมากโมเนาะอยู่เรือนเนาะ เพิ่นปลูกหมากโมเป็นสวนเลยน้องเนาะเฮือนเพิ่นอยู่เฮือนนี่เนาะ ป้าลุงเพิ่นเนาะเพิ่นปลูกเนาะ ปลูกหมากโมเนาะ ใส่ซ่านเหล้าไว้พ่อพี่น้องอีเทิงก็เป็นเหล้าข้าวพ่อพี่น้องเนาะ <laughs> ซ่านนานแป้น แถวนี้เพิ่นก็ยังคงเฮือน เฮือนไม้ ฮะ <laughs> ตายแล้ว <laughs> เออ สมมะม่วง
จำเป็นเนาะ
ม่วงน้อยเอามาแต่ไสนี่ป้า
เอาแล้วโคกมันเนี่ย
ม่วงในเฮือนนี่บ่
อืม
เออ นั่น ได้กินส้มนะ
เร็ว ห้าหูได้
ปีนี้ก็ดกอยู่เนาะปีนี้เนาะ ปีหน้าง่ายจนอยากฮักปีก่อนก็
ปีนี้มี ไม่ดกมันเป็นแต่เก้า
บ่ดกปานใดบ่
โอ้โหนี่นะ โอ้ก็กินนะเนาะ
<laughs>
ยกต้นกับหีพ่องอกส่วนหลายแก่สีเหรอนะ
กินส้ม เถอะ
ลูกมงใหญ่อ่ะ
<laughs> บ่
สามะเศร้า
<laughs> มา มากินเป็นตาแซ่บเลย เย้ย มาดิเนาะ นั่นเกิบมันใส่เกิบให้ มาได้บ่
ช่วยตำโก้แล้ว
เฮ้อ
จับมันโหน้ำตำ
ลิ้นผู้เดียวว่ะนี่
กูไปจะแบบ
ยืน
บ้านยัง
ยืน
มาพี่ไอเอา
ยังคงเฮือนโบราณอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะเฮือนพ่อเฒ่าสิตาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ว้าวก็มันจับปลาโบจำรักมันพุ่นเจอกันได้ เร็วจะเร็วจะเร็วมันโง่มันหักกันเข้าที่เก่า
<laughs>
ลืมใคร ได้บ่
นั่น
เดี๋ยวลืมมาแล้วคันว่าผมจะนะจะมาคอยมาแต่ไก่แล้ว
นั่น จึ๊บมาเก่งแก๊ดแก๊ดแก๊ด
มันจะคอยใช่ไหมเนาะ น้ำได้ดง หนัง
นี่แก๊ดแก๊ดแก๊ด
แต่นกแจ๊บบักเข่งบักเข่ง
อีนี่จ้าหมูตุ๋นแล้วมั้ง
<laughs>
ปีนี้อีกปีนี้แล้วมั้งจักได้หมอมูยอมาไปแล้วกี้แล้วเพื่อเทวิมา
ว่า แจงกะแจงกะ ไปใช้บาทนี่
ต่อขานั่นแหละ
ย่างไปแล้ว
ไปไป
กินนั่นกินนั่นตอนนี้อยู่ <laughs>
แต่มือมันหักนะ
อยู่หลายคนม่วนได้พอพี่เนาะเนาะ มื้ออื่นมื้ออื่นจะไปนะพ่อพี่เนาะมื้ออื่นจะไปจูบปลาเพิ่นน่ะอยู่ไร่เนาะ
น้ำก็เต็มมือปั๊บมันต่ำจนเต็มบ้านจน
จูบปลาอยู่หนองพ่อเฒ่าชิตาเนาะ มื้อนี้ไปเบิ่งเนาะ
ที่คุณนะป่า น้ำต้มน้ำต้ม
<laughs> พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเพิ่น
คุณค่ะนะ
สูดปลาอยู่นามื้ออื่น
เดี๋ยวเขาต้มให้ไหมมัน
<laughs> นี่ก็น้องไผ่พ่อแม่พี่น้อง
คุณเบิ่งนะ
น้องไผ่สบายดีน้องไผ่
โอ้เรียกอ่ะ
<laughs> ว้าย
คอยบ่เคยเอาคลิปนะ ไอ้นั่นเดี๋ยวเขาสัมภาษณ์
นี่กับป้าได้ไหมน้อง
ไอ้นั่นเดี๋ยวเขาสัมภาษณ์นะคนทุกคนยากนะคือเนี่ยเบิ้งแม่พลอยเพชรนะ
<laughs> เนาะ แม่นนะ
เอาสัมภาษณ์เล็กน้อยเด้แบบเราไม่ได้พอไม่ได้แม่เพิ่นเลยสัมภาษณ์
เนาะ เออ เนาะ
มันได้เราแบบสัมภาษณ์แล้วเขาซอยเหลือมันซอยเหลือซอยเหลือที่
ว่า
ที่ไม่เป็นบัดนี้นะโหบักลอย
เออ
เขา
ปะ
มาแต่เก่า รถนะตั้งแต่ตีนบ้านจนทอดวัด
หลาย ว่าคนน่ะไหน
คนตะหะรถตะหะไปไม่ได้ได้หยางลง
บ่ บ่ ว่าหลายๆลีเนาะซะ
หยะรถ
อ๋อ ตะม่วนน่ะลิซะแต่เฮาก็บ่ได้มา
ฮะ จะชุบเจ้าให้มันเคยมา
ว่า
อย่าถ่ายนะผู้พันมาถ่ายบุญท่า
แม่น
บุญธาตุ
ฮะ
ไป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 กินไปไปนอนไปกิน
นะนะ
ว่า
ไป
เนาะโล
บ่ได้มา
ถ่ายมีมาถ่ายบุญท่ารอบตีกลางคืนกับตะ
ได้ของดินนะ
เป็ดเพลอดันน่ะ
ไปแล้วว่าสิตาไปแล้ว บ่าวน้อยไปแล้ว
ไอ้ชื่อได้ลงมดเลยฮันน่ะ
ไปฮือๆมา
ลง
นี่นกคุมลีนี่ทำไม่ลง
เงาตา
ลงกระเถย
จะขึ้นแล้วเพิ่นก็แม่บ่ให้ขึ้นเด้อยันตกเด้อ ยันตกแล้วลูกบ่ขึ้นเด้อ เจ๊เจ๊ นั่น เจ็ด เจ็ดมาแล้ว เจ็ดมาแล้วเจ็ดหนึ่ง เจ็ดมาแล้ว เจ็ดมาแล้วเอ้ยมุมเมา ดินจุกแยกเลยมื้อนี้นะปล่อยให้ดินเลย ดินขี้ดินโลด นั่นเอ้ยมาลิ้นน้ำแด้ ไปดิ้นมานี่แล่นแล่นลง ไปเริ่มนี่กับเอ้ยเด้อ เลย อัพ <laughs> เฮ็ดได้บาดนี้ล้มเลยเฮ็ดได้ลุกขึ้น ลุกเลย ตาลุกเลย ลุกลูก ตาลุกละ
เอาเรื่องกีตาร์มีรถ
ลุกเลยยี่ น้อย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 
เดินเมื่อมันเปิดฮะ
อย่าหาย
นั่น
ได้มาแล้ว
<laughs> ย่างแล้ว พ่อแม่พี่น้องมาเท่านี้เนาะสาวแรมขอจบคลิปกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดกระดิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากสาวแรมเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิ่งคลิปย้อนหลังกันเด้อพ่อแม่พี่น้องพบกันคลิปหน้าเนาะกับ สบายดี